พาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่ติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการประกันรายได้รอบเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน รวม หก งวด จำนวน สี่หมื่นหกพัน ครอบครัว ยอดเงินประมาณ สองร้อยยี่สิบหก ล้านบาท ส่วนโครงการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาท จังหวัดพิษณุโลก จะมีเกษตรกรได้รับเงินช่วยเหลือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าราย ยอดเงินประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาท พาณิชย์จังหวัดเปิดเผยว่าขณะนี้ราคาข้าวเปลือกเจ้าจังหวัดพิษณุโลกความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตันละ เก้าพันสามร้อย บาท ความชื้น ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ตันละ แปดพันสามร้อย บาท ทำให้ชาวนาได้รับเงินชดเชยประกันรายได้ไม่มากนัก ซึ่งบางคนซึ่งบางรอบการเก็บเกี่ยวหากราคาสูงกว่าราคากลางที่ประกันรายได้เอาไว้ ชาวนาก็จะไม่ได้เงินประกัน นอกจากนี้ยังมีการแจ้งเตือนชาวนาด้วยขอให้รอถึงระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะได้ราคาที่เหมาะสม และก็ขอให้ระมัดระวังมิจฉาชีพที่เข้ามารับซื้อในราคาที่สูงกว่าตลาด อาจจะฉ้อโกงเครื่องชั่งน้ำหนัก การวัดความชื้น และขอให้รับเงินค่าข้าวเปลือกเป็นเงินสดเท่านั้นค่ะ